แดนนิพพานภพสามและโลกัน รอบเขาพระสุเมรุนั้นมีเสียงทวีปหนึ่งจักรวาลมีมนุษย์ในสี่ทวีป มีนรกสวรรค์ทิพย์มีหลาย ชั้น อีกทั้ง16ชั้นรูปพรหม และอรูปพรหมมีอีกรวมเสียง ชั้น มีหลายจักรวาลนับอนันต์ แสนโกฏจักรวาลนั้นมากเท่า ใด สรรพสัตว์ทั้งหลายมีกฎไตรลักษณ์และประจักษ์กฎแห่งกรรมมารทำให้ทีมหลวงปู่สดชนะมารได้เมื่อใด พ้นเกิดแก่และเจ็บตายนิรันดร์กาล